เรามาเริ่มกันเลย ไป
เส้นเดียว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 เดียวเดียวเส้นเดียวเส้นเดียว หมอเจ็ดดึงดึงคุณเทนมาตลอดชีวิตนะเพื่อจังหวะนี้
ไม่ได้นะครับผม ขนเส้นนี้อยู่ในชั้น anagen ถ้าพี่หมอดึงเร็วเกินไปเนี่ย hair shaft ขาดครึ่งได้เลยนะครับ
ก็ดึงไปเลย
เฮ้ย อย่างเงี้ยมีทางเดียวคือการดึง hair bob ออกมา
เอาจริงเหรอ
Hair bob hair bob
hair bob
คิดดีๆนะคุณหมอ
hair bob
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
hair bob hair bob
โหจานแหนบกินเนื้อขนฉัน cortex เข้าไปกว่าครึ่งแล้วเนี่ย
ขอทางหนะครับ ถึงเวลาแล้วสินะที่หมอไอเท่งผมต้องออกลง
โอ้โหถ้าจะหล่อซะขนาดนี้นะ นู่นเลิกเป็นหมอแล้วไปเป็น Boy band เถอะหล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อตะบี้ตะบันมีกูคนเดียวที่ขี้เหร่ที่สุดเลย
หมอวินขอ small spoon นะฮะ หมอวิน
หมอ อ๋อ ทาเล็บมันได้ด้วยเหรอวะสมองไม่ค่อยดีสงสัย
หมอ แต่ถ้าขนมันขาดขึ้นมา มันจะกลายพันธุ์กลายเป็น keratosis pilaris นะ เป็นสาเหตุของการเกิดหนองด้วยนะหมอ ผมว่าโกนเอาดีกว่ามั้ง
อุ้ย ชิบหายละ
เฮ้ยมันเข้าไปใน medulla แล้ว
คุณหมอครับเราน่าจะต้องใช้แผน2แล้วนะครับคุณหมอ
พี่ว่าต้องยอมเสี่ยงแล้วเดี๋ยวไปเอามีดโกนก่อน
เฮ้ยใจโหจานหยุดเลยเลิกอ่อมคืออ่อมเก๊ได้ปะ
ภาษาอะไรเนี่ย
หมอผมว่าเราต้องใช้จิตวิญญาณจิตวิญญาณของศิลปะค่อยๆดึงมันออกมา
มันไม่ช่วยเลยไม่เอาจานจานจาน เฮ้ยจานหายไปไหนอะ
จะงงทำไม ให้ Gangnamclinic เขาเลเซอร์ทิ้งก็สิ้นเรื่องเขาก็บอกเอาไว้อยู่แล้วว่าอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้อง Gangnamclinic อ่ะเอาไปอ่านซะ พูดศัพท์อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดคนดูจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเหนื่อยใจ
โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่ทดลองเลเซอร์ใต้วงแขนฟรีมูลค่า699 บาท
ดีขนาดนี้ไป Gangnamclinic กันเลยดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปด้วยไหมขอไปด้วย
อย่าลังจะไปเลเซอร์